สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ วัดมหาวนารามนะครับผมพระอารามหลวงชั้นตรีนะครับผม ชนิดสามัญนะครับผมได้รับพระราชทานเมื่อวันที่31 พฤษภาคม 2521 นะครับผม นี่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่สวยๆเลย อันนี้เป็นพระอุโบสถ นะครับ ตรงนู้นก็เป็นพระวิหารนะครับ ผมจะพาไปดูข้างในกัน วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ เปิดจองนะครับวัตถุมงคล กันด้วยนะครับ
เอาต้อง วิหารนี่
อันนี้เป็นพระวิหาร ก็จะมี จองวัตถุมงคลรุ่น ใต้ร่มฉัตร นี่
ไปขึ้นไปกราบให้โบสถ์กัน
นะครับ รายการจัดสร้างปูชนีย วัตถุมงคลนะครับ พระเจ้าใหญ่อินแปง รุ่นใต้ร่มฉัตรนะครับ ผมจะสร้างโดยวัดมหาวนารามนะครับ ผมพระอารามหลวง ก็เป็นพระพุทธรูปบูชานะครับ พระเจ้าใหญ่อินแปงนะครับ ราคาก็นี่เลย ส่วนใบราคาเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะฮะ นี่เดี๋ยวไปดู ไม่รู้ว่ามีตัวอย่างให้ดูหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันก่อน สวยมาก นี่นะครับ จะเข้าไปในตัวพระวิหารกันหน่อย สวยมากเลย นี่นะครับ สวยมากเลยอะนะ อยากไปดูใกล้ๆยังเลย นี่นะครับ พระเจ้าใหญ่อินแปรนะครับ สวยมาก อันนี้เป็นคำบูชา นี่นะครับงดงาม โอ้สวยมากเลยนะครับ ด้านนี้เป็น นิทรรศการ เฉลิมพระเกียรติ นะจะพาเข้าไปดู งดงามครับด้านใน นี่ ด้านนี้เป็นนิทรรศการนะครับผมจะพาเข้าไปชมกันนะ นี่สวยมาก นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ประวัติ นะเป็น ประวัติของพระ วัดมหาวนารามนะครับพระอารามหลวงนะครับ นี่ นะครับ ก็ ผมเพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับเพิ่งมาครั้งแรกนะ สวยงามมากนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันเลย นี่ครับเป็นนิทรรศการนะครับ เป็นรูปวาดสวยงามมาก นี่นะครับ อันนี้รัชกาลที่10ก็เคยเสด็จมานะครับผมนะ เสด็จมาวันที่ 30 เมษายนนะครับ 2565 นะครับ ข้างในมีอะไรบ้างลูก อันนี้เป็นลายนาม พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา
เขากลับบ้านแล้วเหรอ ดูเขากลับบ้านแล้วเหรอ ให้ดู แกขึ้นไปได้ไหมอะ
ไม่ได้ค่ะลูก
มาจูขึ้นไปได้ไหม
ขึ้นไปไม่ได้ค่ะ
ไม่
เดี๋ยวพาไปชมวัตถุมงคลกันนะฮะ ที่เปิดให้จองกันตอนนี้
ขึ้นบันไดตรงนี้
<coughs> นี่มี ตัวอย่างให้เราได้ชมกันด้วยนะครับ นี่ พระเจ้าใหญ่อินทร์แปลงนะครับรุ่น ใต้ร่มฉัตรนะ <coughs> นี่องค์นี้ <coughs> ตัวนี้เป็นขนาด9นิ้ว นะครับ หน้าตัก9นิ้วนะเนื้อทองเหลือง นะครับ รมดำปิดทองคำแท้พิเศษนะครับ จะสร้าง19องค์นะครับราคาบูชาอยู่ที่ 2,000 ไอ้ 20,000 นะ 29,999
โอ้ย หวานตาใหญ่
อันนี้หน้าตัก7นิ้วนะครับ
หลวงตากลาง
จะสร้าง19องค์เหมือนกัน
แล้วก็
นะครับ
แล้วก็อะไรอีกนะจู
ราคาบูชา 19,999
ก็
อันนี้เป็น <coughs> หน้าตัก5นิ้วนะครับ หน้าตัก5นิ้วราคาบูชาอยู่ที่ 9,999 นะครับสร้าง19องค์เท่านั้นนะครับ นี่นะ โอ้สวยๆเลยนะครับ อันนี้3นิ้วนะครับ3นิ้วเนาะ3นิ้วสร้าง19องค์เหมือนกันนะครับ ราคา 4,999 มีเลขโค้ดและมีหมายเลขกำกับทุกองค์นะครับ สวยๆเลย อันนี้ปิดทองคำแท้นะครับนะ ต่อไปนี่ เป็น ทองเหลืองรมดำนะครับ นี่ทองเหลืองรมดำนะครับขนาด9นิ้ว นะครับราคาบูชาอยู่ที่ 15,999 นะครับ จะสร้าง57องค์เท่านั้นนะ นี่รมดำก็สวยนะครับ อันนี้ขนาด7นิ้วนะครับหน้าตัก7นิ้วทองเหลืองรมดำสร้าง57 59องค์เหมือนกัน 9,999 ต่อไปนะครับขนาดหน้าตัก5 นิ้วนะครับ สร้าง149 องค์นะครับราคา 5,999 นะครับราคาบูชา ต่อไปพระเจ้าใหญ่อินแปลง3 นิ้วนะครับผมเนื้อทองเหลืองรมดำจะสร้าง199 องค์ครับ ราคา 2,999 บาทนะครับผมราคาบูชานะ โอ้สวยๆเลยนะครับ พิธีใหญ่สร้างน้อยครับ
พ่อแจ๋วเลย อันนี้ใครเนี่ย ดูก็ทำท่าอะไร
อันนี้จะเป็นเหรียญ ครับอันนี้ก็เป็นรอยองค์นะครับผมนะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์สร้าง99ชุด ราคาอยู่ที่ 2,999 นะครับนี่ สวยๆเลยเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับผมอันนี้เป็นเนื้อทองคำ 96.5% นะครับจะสร้าง9เหรียญ นะครับบูชาอยู่ที่ 59,999 อันนี้ไม่มีตัวอย่างให้ดูนะฮะ ต่อไปเป็นเนื้อทองพ่นทรายนะครับสร้าง 1,999 ชุดนะครับราคาอยู่ที่299 บาท ราคาไม่แรงนะฮะ สวยๆเลย อันนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์ สามกษัตริย์เนี่ย จะสร้าง599ชุดนะฮะ ราคาอยู่ที่399 บาท เป็นเนื้อนวะนะครับสร้าง599ชุดนะฮะราคาบูชาอยู่ที่999 บาท นี่นวะเนื้อนวะ สวยๆ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ สร้าง 2,999 ชุดนะครับราคาก็199 บาท อันนี้เป็นองค์ลอย ชุดสามกษัตริย์ทองเงินและก็นาค จัดสร้าง399ชุด ราคาบูชาอยู่ที่999 บาท ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญนะฮะ เหรียญสามกษัตริย์ ทองเงินนาคนะสร้าง399ชุด ราคาอยู่ที่999 บาท อันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับสร้าง599 5,999 ชุด ราคา159 บาท เนื้อทองฝาบาท จะสร้าง 4,999 ชุดนะ ราคาอยู่ที่159 บาท โอ้สวยๆเลยนะ นี่เป็นเนื้ออัลปาก้าครับนะครับเนื้ออัลปาก้า จะสร้าง 499 ชุดนะครับ บูชา 599 บาท อันนี้เนื้อทอง 2K ไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับ ด้านบนเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะจะสร้าง 99 องค์ ราคา 2,999 บาท จะสร้างแค่ 99 ชุดเท่านั้นนะครับผมส่วนเนื้อทองคำนี่ไม่มีตัวอย่างให้ดูนะสร้าง 9 องค์ 59,999 นะครับไม่มีตัวอย่างให้ดูนะตัวนี้ อันนี้เป็นเนื้อนาวะนะครับ นาวะจะสร้างแค่ 599 ชุดนะครับราคาบูชาอยู่ที่ 999 บาท นะฮะจะสร้าง 599 ชุด นะครับอันนี้ก็จะเป็นพระผงนะ พระผงเนี่ยพระผงของขวัญนะครับผมเนื้ออิฐพระวิหาร นะจะสร้าง 9,999 ชุด ราคาบูชา 69 บาท สวยๆเลยพามารับชมกัน นะครับ พิธีสมโภชครั้งยิ่งใหญ่2วาระวาระที่1นะฮะวันเสาร์ที่1 เมษายน 2566 นะครับผมวาระที่2เนี่ยวันอังคารที่11 เมษายนนะครับ 2566 นะครับผม สวยอะนะครับ นี่นะครับสวยๆเลย อันนี้ก็เป็น ติดต่อสอบถามได้นะครับเนี่ย นะครับ สามารถสั่งจองปูชนียวัตถุนะครับได้ที่พระวิหารพระเจ้าใหญ่อินทร์แปงนะครับ นี่นะครับ โอ้สวยๆเลยอะนะผมชอบลมดำเนี่ยแล้วก็ แต่เป็นทองก็สวยนะครับนี่ งดงาม ไปลูก
พ่อแจ๊ค
ๆนี่สวยไหมลูก ไป
พ่อแจ๊ค
จ้า
ทำไมพ่อแจ๊คถ่ายนานจังรอเป็นชาติแล้วเนี่ย้
โอ ยถ่ายนานนิดหน่อย พระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลง
พ่อแจ๊คทำไมถ่ายนานเนาะ
พระเจ้าใหญ่อินแปลง ไปลูกออกไปทางนู้น
ไม่ ไปทางไหนกันแน่เนี่ย
สวย ข้ามลูกอันนี้ข้ามจ้ะ นั่นแหละ
ไม่ดูถ้าเหยียบอ่ะ
ใส่รองเท้าลูกจ๋า
ไม่รู้
ผิดด้านลูกจ๋า
มาลูกมาไปอยู่ข้างหลังนิดนึง
ไม่รู้
อึบอึบอึบ
พ่อแจ๊คทำไมเพลงที่เริ่มทำไมมันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
กอบแก็บกอบแก็บเลยอันนี้พระ พรหม วรราชสุริยวงศ์
พ่อ แจ๊ค
นี่ไปลุกไป เดินล่มตรงนั้นเดินไปเดินล่ม
อะไรกันอีกอ่ะ
อะไรกันนะ
อันนั้นอะไรอะไม่รู้
วิหารสวยมากเลย
นั่นน่ะทองขาวอ่ะ
ทองขาวอะไร
เนี่ย
อะไรทองขาวลูก
เดี๋ยว พ่อแจ๊คมันคืออะไร
พระพุทธรูป
ทำไม ไม่นอนเล่นอ่ะ
นอนเล่นเฉยๆด้านนี้มีอะไร เดี๋ยวพ่อดูหน่อยดิ โอ้ยมีอันนี้ด้วย
ช้างตัวใหญ่ ใครเกาะไปตรงนั้นอ่ะ
คาถาชินบัญชรเหมือน อันนี้เป็นสมเด็จพุทธาจารย์โต
เนี่ยเป็นตกเนี่ย ที่อยู่ตรงหน้าผากเนี่ย ตรงจมูกน้องผู้ผิด
ไป เขาปิดทองลูก
ทำไมมันขยับได้
เงาขยับได้เฉยๆข้ามเดินได้เดินได้ลูกไม่เป็นไรไม่ตก
เอ้า
ไปลูกไป
ไม่จัว มันก็ไม่ใช่ตรง หัวหน้ามันเป็นคนที่หัว
ไม่อันนี้เป็นรูปปั้นแต่ที่เรามาน่ะไม่มีช่อง
โห มีอันนี้ด้วยอ่ะ แผนกวัตถุมงคล
พ่อจ๋าอย่าซื้อพระอีกนะ
โอเคพ่อไม่ซื้อ พ่อมาดูให้ทุกคนได้ดู นี่ ก็จะเป็นรุ่นเก่าๆ เป็นรุ่นเก่าๆสวยๆเลย โต๊ะเบี้ยแก้ ศรีอุบลย้อนยุค สร้าง500องค์บูชา350 บาท นี่
พ่อจ๋าเมื่อไหร่จะตายจังเลย
โอเคไปลูกไป
มันจะหมดกันจัง มันจะหมดกันจัง
เอามานี่ นี่ ด้านนี้มีท้าวเวสด้วยนะครับ นี่ท้าวเวส สวยมากท้าวเวสนะฮะ โอ้ นี่นะครับ ท้าวเวสของทางวัดนะ สวยมาก ต่อไป จะเป็นพระราหูนะครับ พระราหู มีคาถาบูชาด้วยนะครับนี่ สาธุครับทุกคนนะครับ โอเคต่อไปก็จะเป็นพญานาคนะครับ
ทำไมอันนี้เหมือนงูเลยอ่ะ ทำไมพญานาคเหมือนงูเลยอ่ะ
สวยเลย
ตัว พญานาคอะไร เนี่ย มองให้น้องมองไม่เห็น ที่ยังไม่โต
ไปลูกๆ
น้องก็หิวกุ้ง
โอเคก็พามารับชมกันเพียงเท่านี้นะครับผม นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ชมภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ นะต่อไปจะไปวัดไหนก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่รถอยู่นี่